ดอกจานกำลังบานสะพรั่งนะฮะทุกคนกับสบายดีสุขทุกคน สบายดีตอนเช้าเช้าพี่น้อง ดอกจานประหารใจนั่นเองโบสุขุสุคนดอกมันกำลังบานนะฮะพี่น้องมื้อนี้ กำลังเริ่ม อ่าดำหุ่งอยู่เนาะพี่น้องมื้อนี้ โอ้ยอันนี้ถือว่ามันบ่ทันได้ดกเต็มที่นะฮะทุกคนอันนี้มัน แค่แบบเบาะนะฮะ อ่ากกที่ไหนวะตีกกที่หน้าอาตีจ้าทุกคน เนี่ยต้นเนี้ย ขึ้นเล่นได้เลยเนาะ มันกำลังเริ่มบานนะทุกคนเนาะ สิขึ้นไปอันหา สอแสง เนาะทุกคนไปเอาเค้กเนาะทุกคน ก็เลยมาแวะเบิ่งต้นดอกจานนิดนึง อยู่แคมบ้านปูนต้นสูงๆหั่นนะ กำลังอันแดงหุ่งอยู่พี่น้องต้นจานอยู่หมู่บ้านบ่เอื้อหลายพี่น้องคือมีอยู่ตรงหน้าบ่บ่อาจนี่สองต้นเนาะตรงนี้แล้วก็ตรงนั้น แล้วก็ตรงเดี๋ยวนะถ้าจะนับเนาะในในในหมู่หมู่บ้านของบ่เอื้อเองนี่คือหนึ่งสอง สาม สี่ ห้าหกเจ็ดแปด แปดเก้าต้นเนาะพี่น้องอืม เวลามันออกดอกนะมันสิเดเอ เป็นแดงแดงส้มๆสะพังอยู่ วันนี้นกมาหากินน้ำมันหวานมัน จิบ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 อยู่ เนาะผู้ สวยจังเลยนี่จะให้ดู ตัวนี้มันบานแล้ว นี่ เห็นไหม สวยงามตามท้องเรื่องนะทุกคน อยากได้ไปปลูกไว้อยู่หน้าบ้านอยู่พี่น้องคันต้นบ่ใหญ่ <laughs> เนาะทุกคนสบายดีอีกรอบแล้วกันพี่น้องไปหาส่ง อ่าพักให้เซาแซงซะก่อนพี่น้องจังสิ เอาเค้กมาให้บ่นำเป่า มาเอาเค้กกับสาวแสงสาววันนั่นเองเนาะพี่น้อง มาสิเมื่อเซอร์ไพรส์เถาสักน้อยหนึ่งอืม
โอ้ยเนาะทำไม
หวานแท้
มารู้คุคีโมเมนต์แบบน่ารักสบายดี้คิมิโนโตะ
<laughs> อุ ย เปิดก็เปิดหาแต่เช้านะคะ
วันนี้มีออเดอร์ค่ะ เราสั่งไว้แต่เมื่อคืนนี่จ้าทุกคน
เนาะขายดิบขายดีบ่ได้เซาตีนเจ้ามือได้นี่
ใช่
เมื่อคืนนี่ก็ดึกเติบพี่น้องจังได้เมื่อประมาณห้าทุ่มพุ่นเด้อเฮ้ย
บ่ได้ไปซุ่มไปเซลน้ำหมูเลย
อืม เอ้ยสิเมาบอกเมื่อคืนนี่น่ะ
จ้า
ว้าวหลายเมื่อคืนนี่น่ะ จากที่ว่าเอ้า บ่เคยเว้าหลาย
ว่าความใน
พอเว้าหลายเมื่อคืนนี่น่ะ
เพิ่นว่าความในใจเพิ่นเหรอ
บ่ คือว่า <laughs> ปกติเราบ่เคยเว้าหลายแนวนี้เด้เฮ้ย
อืม
เออแล้วก็สิแบบ ธรรมดาหั้นเด้
จ้ะ
เมื่อคืนเราเว้าบ่สุดสายเลย อืมจังว่า เพิ่นว่าเฮ้ยเพิ่นว่า อัน เบียร์กะเมาอยู่เด้เนาะเฮ้ยเพิ่นว่าบ่เมานะได้เฮ้ยกินจักคนสี่ห้าคนน่ะเบิดสองเบิดสองแกบ
ปาด
อืมมื้อคืนน่ะเพิ่นได้กินเอากินเอา
คนพ่อเขาว่าเราเข้าปากหาความอยากบ่มี
เราอันเราว่าเบียร์อิหยังคือบ่ขมเมื่อคืนนี่นะเรากินน่ะเรากินแท้กินว่าอีหลีเดะ
อากาศเย็นเลยเฮากินข่อยน่ะกินอยู่เฮือนจ้าปองหนึ่งหวานๆข่อยข่อยกินคนเดียวข่อย
น่ะแอบกินผู้เดียวอีกแล้วพี่น้อง
อันนี้ห้าสิบบาทเนาะงงเนาะมีแต่คนเฮียนสูงอ่าอันนี้ห้าส
อันนี้เงินทิอน
บ
เออ <laughs> จ่ายกัน
ค่ากะหล่ำบัดนี้
สามสิบห้าบาท
เออ
นะเธอก็ต้องถอนฉันเท่าไหร่แปดสิบห้าบาท <laughs> ถูกไหม
อ่าเศร้าสามสิบสามสิบห้า
น่ะ น่ะก็ถูกแล้วแปดสิบห้าบาท
อืม <laughs> อยากหนึ่งข้าวโพดได้แสง
<laughs> เดี๋ยวให้ซาแซงกลับไปเอาเค้กพี่น้อง
หนึ่งข้าวโพดก่อนอี
คิดว่าใส่กรอกบะสุกเป็นอะไรเฮ้ยใส่กรอกบะสุกนะแซ่บยุ
ปีนี้บริสร้างมาค่ะ
ลองซะ
แต่เจ้านะก็แซ่บอยู่แต่ว่าอ่ามันแบบว่าฝากคนส่งแล้วกลัวมันสิมาหอดเนาะ
มันสม
สั่งเธอได้แล้วมันก็ได้สมแบบสมเกินไปนะมันสาน้ำคนส่ง
อืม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  แม่นแม่น
คันฝากโดยสารยังวะหนึ่งข้าวโพดก่อนเด้อ
อันเนี้ยหลวงพี่เพิ่นอันสร้างมาให้เองปลูกนะมีแต่มะกะโคดซ้ำนี่แหละวัน
อืมข่อยก็อยากได้ข่อยนะคิดว่าสิหาพันธุ์แบบแต่บ่แม่นสีนี้แต่เป็นสีเหลืองๆบ่แต่ว่าหมากปุ้มข่อยนะอยากหาพันธุ์มาปลูก
เดี๋ยวนะ เพิ่นเอามาให้นั่นมีสีม่วง
จ้ะ
เนาะแล้วก็มีสีเหลือง
จ้ะ
ถ้าจำบ่ผิดนะแต่ว่าเองนะบ่มีบ่อนปลูก
เออ
เออและเองสิปลูกปีหน้าของเองนั่นแต่ว่าเป็นหมากน้อยหมากปุ้มแบบนี้แหล้วพี่น้องเพิ่นเอามาให้
ข่อยนะว่าสิหาพันธุ์ปุ่มมาปลูกอยู่ได้
เนาะ มันสิคุ้มบ่เฮ้ยต้นต้นบักใหญ่ปะสิสิได้ปุ้มอันเดียวหั้นนะ
เอาเผื่อว่าต้นหนึ่งมันมีหลายหมากเนาะแต่ว่าต้นหนึ่งมันเป็นสามสี่หมากให้หมากปุ้ม
รอ อืม
ก็อยากลองแบบว่าถ้าถามว่ามันสิได้กำไรหลายบ่ก็หนึ่งเราอยากเอามาแบบมันเป็นพืชใหม่ในสวนก็เอาแบบเอาไว้ถ่ายคลิปเด้ก็บ่พึ่งปลูกหลาย
อืม อืมอืมอืมปีหน้าซะก่อนเองสิปลูกให้โตเบิ่ง
อันนี้สิหนึ่งกินได้เนี่ยถ่ากินเด้อ
โอ้ยสิมาถ่ากินได้ได้ก็สิเมื่อเซอร์ไพรส์สองเฒ่า
อืมอิจฉาจังเลยอ่ะโอ
อันนี้มีสุกสักอันไหม
้ ปีกไก่เหรอ
เออเอามาสักอันหนึ่งก็ได้
ปีกไก่ได้อยู่อันนี้เปิดได้นะคะ
เอามาให้เฒ่าข้อยก่อน
อ้าว
จักสิกินอิหยังแต่ละมื้อแต่ละเว็นปลาหมึกไม่มีเนาะ
อืม thank you ปลาหมึกยังไม่ได้ปิ้งค่ะนี่สิได้ปิ้งแรงๆผลละ
อันนี้ไม่ไหม้นะ
นี่ไม่ค่ะ
เออนะ
เอาตัวนี้เหรอ
เออไม่เอามันไม่ไหม้ <laughs> เนี่ยเอาตัวนี้ก็ได้
เดี๋ยวจะตัดให้ โอเค
อืม
ไฟเนี่ยกับคันใส่ข่อยบ่สุกคันใส่ลายก็อยากให้ถมขี้เถ้ากับลูกบึนๆให้
อืม
ใส่น้ำกันบ่
ปุ๊ใส่น้ำกันก็ได้
เดี๋ยวก็ยังเฮ็ดทันได้เลี้ยวอยู่
แล้วสิกินหยังแต่ละมื้อน่ะเนาะเฮ้ย
อืม
มันบ่อยากน่ากินเพราะว่าปลาแห้งกินบ่เฮ้ยปลาแห้งฮื้อเพิ่นว่า
มันอิ่ม
มันมันบ่อยากหั้นเด้
กะหล่ำหัวบักใหญ่นะ นักอีหลี
เอากะหล่ำมาให้เพิ่นพี่น้องก็ไปแวะเบิ่งดอกจานนี่เฮ้ยกำลังบานสะพรั่งอยู่ในบ้านนาพวกนะ
อืม
แม่ว่าคันแม่นมันบานเบิดแปดต้นเก้าต้นน่ะบ้าคือสิแดงหุ่ง
ใช่คือสีงาม
อืม หาเบิ่งยากแล้วเด้อพี่น้องดอกจานนี่ เพราะว่าเขาจะเอาไปลงเตาเบิดเหลือแต่ในนาเหลือแต่ในทุ่งนาบ้านนาพวก
ถ้าแต่ก่อนนะเนาะเต็มเด็กน้อยนะไปกินน้ำหวานแต่ว่าเด็กน้อยซุมื้อนี้เขาบ่ฮู้จัก
อืม แม่น อืมเขาฮอดบ่กินซ้ำ
อืม เขาฮอดบ่ลิ้นซ้ำนะ
ไปได้รอเค้กนำสาวแสงซะก่อนพี่น้อง จั่งสิเอาลงไปสู่เฒ่าค่อยเป่า
บัดได้คอยแล้วก็คอยเลยได้บัดนี้
อู้เธอทำอะไรอะ หอมจังเลย Happy birthday to you
ไม่อยู่
อุ้ยหอมจังเลย ป้าดเห็ดหว
เอานายไปกาเด้อ
เห็ดหวานคือสิแซ่บ
กาจากสิบถุง
เห็ดหวานเฮ้ย
บ่
หอมดี
สบายดีเด้อพี่น้อง สวรรค์เราขึ้นมาแล้ว
หืม
จะไปให้สวรรค์บอก
อืมสวรรค์เป็นปิ้งอยู่ หอมจังเลย เธอเอาอันนั้นลูบออกอยู่
ลูกอยู่แต่มันก็ยังเหนียวอยู่
หอมเนาะ
หมามีหนังจ้า
แล้วให้ใครบ้างนี่ ปาดให้นิ้วหนึ่งกว่า
กันนี้ได้สิบบาทมันเบิดแล้วเจ้าหนังไปเถอะ
เหรอเห็ดเป็นธงเป็นธงเลยเหรอ เดี๋ยวมันก็จะปาดกินเองแล้ว เนี่ยสำเร็จมาเลยเนี่ยข้างหนึ่ง เค้กวันเกิดบ่าวน้ำจากคุณยายนะฮะทุกคน นี่ Happy Birthday นะฮะทุกคน มา วันเกิด หนูน้ำอีกแล้วนะทุกคนก็คือเราจะเป่ากลางเวนเลยนะเพราะว่างานงานอีเวนต์เราเยอะ
สบายดีพี่น้อง
<laughs> มื้อแรงเราก็ไปกินของพี่ทีเลี้ยงวันเกิดบ่าวน้ำต่อนะฮะ อันนี้ก็คืออันนี้เป็น เค้กก้อนนี้ก็คือเป็นของคุณยายอันนี้ของคุณยายหนึ่งพันอันนี้ของคุณพี่กุ๊กไก่เด้อ
ขอบคุณหลายๆนะครับ
เอาบ่มีอันบอนเสียบบอนยางใส่เนาะทุกคนเนี่ย เห็นไหมสองพันบาท อ่ะ ขอบคุณคุณยาย
ขอบคุณแม่หลายๆเด้อครับกับคุณพี่นะครับ
กับ พี่กุ๊กไก่หลายๆนี่เห็นก็บ่มีอันนะเฮ้ย มันมีแต่เป่าทุ่งเปเพียนเหรอวะเนาะ
เป่าลมมันปานนั้นอยู่แล้ว
<laughs>
บ่ต้องเป่าก็ได้ เยอะละเก็บเอาเด้อ
มันเน่า ไม่ใช่มันล่นหรอก มันเน่าค่ะ อาตีคนมาอันส้มส่วน
อืมเพิ่นสีนั้นได้กว่าซับนี่
นี่
จับแล้วมันล่น
นี่จับแล้วมันเลย
ได้เงย
มันบ่ได้ตั้งใจแต่มันล่น เออมีเป่าคงเป่าเข่ง
เป้าบ่ได้ยังว่ามันล่ม
ได
มันสิเป็นหยังเขาจะเป่านั่นเออ
้
นะคะ
ได้เลย
มันไม่โทงบ่นะ
บ่นะไม่สด
ซื้อเมื่อวานนี้
สองโลครึ่ง
แม่น
สองโลหกขีด
เราจะต้มทำอะไรหม้อมาไหมหรอ
ว่าจะหมก
เขาว่าสีเฮ็ดหมก หักจันบ่แม่นมื้อนี้หรอกยันมื้อหรือไม่พู้นแหละ ต้มไว้
ตู้ไว้บอก
ใส่ตู้ไว้
เอา อธิษฐาน Happy birthday to you พอนะพี่น้อง
เป่าละ มันลมพัดเดี๋ยว
ห้องบ่เป็นอืม
ก็จะมี
ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณคุณยายเนาะ
คุณคุณยายหลายๆเด้อกับพี่กุ๊กไก่
คุณยายให้หนึ่งพันกับเค้กหนึ่งก้อน ของพี่กุ๊กไก่ก็คือหนึ่งพันเนาะ ให้บ่อน้ำเป็นของขวัญวันเกิดของค่อยไม่มีอะไรเนาะ
เนื้อ เนื้อเน้นๆ
ของค่อยไม่มีอะไรเลยทุกคน
แบงคง แบงคง
มันเก็บแล้ว
เก็บแล้ว
มันเก็บแล้ว
เก็บก็เอาออกมาได้จ้านะคะ
มามามาพี่น้องกินข้าวเช้า
เอามากินข้าว
กินข้าวซะกับเค้กบอ
อืม
เด้อพี่น้องมาเด้อมาเด้อ
เจ้ากินข้าวแล้วล่ะอ่ะ
ไปกินข้าวแล้ว
ข้ากินแล้ว
มา สักคำ
ข้าวมันสุกเจ้ากินลองมึงโลด
จะใส่สีบสุกมาสิไหน
ประหยัดอยู่นอนสักแต่อยากกินแต่สองคนเพิ่นนะพี่น้อง
เอายับมาจ้ะ
อืม
อืมนั่นดี เห็นอยู่บ่แต่เราวันเกิดได้พี่น้องเอ้ย
มาปิดเกาะข้อข้องอจอซอซอด้วยกับพี่น้องเด้อ
อืม เราวันเกิดกับปิ้งอันใส่กรอกสวรรค์นั่นเอง
อืม
เป็นวิงวิงวังวังอยู่เลย
เพราะว่ามือแรง
มันเป็นอะไร
มือแรงกับงานอีเวนต์อีกได้พี่น้อง
นอนบ่พอ นอนบ่เต็มที่
บ้านอนบ่เต็มที่มันตื่นจังโมงสู
มันนอนเสียงคือ
มันยืนตายมันจะบ่นอน
อ้าวก็มาเที่ยงคืน
เอามากันคือผู้
เออ มีแต่ผู้ ไอ้สีกับไปบาเสือกับไปคนมีแต่พวกเมา
มองฮะ
อ่าเขากินเบียร์
เบียร์ช่างแก๊ส
ของแก
เบิด
อืม
เจ้าก็ไปแล้วไปเฮาสีมันกินเบิร์ดแก๊สหนึ่งเกือบเบิร์ดแก๊สหนึ่ง
จ้ะ
มาแก๊สที่สองเอง
กินกันเด้อพี่น้องแต่แต่น้ำปั่นมาเลยได้แต่งั้น แต่จะกินจ้ะ
หรือว่าทางลงมาวางก่อน แล้วยังขึ้นมาเก็บ
ไม่รู้ แล้วเดี๋ยวเจอ ต้องอยู่ตรงมึงแบบพันมันกำลังสวยบ่
เอาไปใส่ใส่ใส่ใช้มือ เอาเครื่องกันตอนแรก
มันจะเจอ
บ่มีเวียกก็เช้าพัง ผ่าเป็นเธอค่าย
สองจุดพื้นอยู่เลยนะ
อืม
ว่าสิจ้างมันขึ้นประมาณ แบตเครื่องแบตเบิด เอาไปซัก
อืมมันจะย้วยเนาะ เค้กมันย้วย
เจ้าซักก่อนทำมือมือเขาจึงซัก ซักเครื่อง
ฉันสั่งเน้นๆตัวนี้นะ
จ้ะ
ครีมฉันไม่เอา กระเด้นเนี่ยมันกระลายอยู่ทึกเลย
ประโยชน์
กูจะจักมันมึงเลย มึงมาปิด ฉันไม่กินครีมมันไม่แซ่บ
แต่คนยังมันแสบจิ้มนะ
ถ้าตัวนี้นะใช่เรื่องครีม
ก็เดียวกัน ว่า
เมื่อวานซื้อมาไว้แต่เมื่อวานนี่นะ
ไปซื้อมือ
ไปมือนี้ไปเอา ไปส่งพักแล้วก็เอาเค้กมาเลยแล้วก็ซื้อมาเลย
น้องก็ปิ้งแล้ว
ปิ้งเหรอ มันเดาเด้อ ไม่แว่นปีนตกกกจานเธอกลับมา
อืม
ให้แหวะ
คอยนี้แหละ
เจอเครื่องมันอาหารอีดี
อืม
<laughs> ผู้เจ้าเขายังมาไปปีนตัวไปปีนก่อน
มันงามแบบพี่น้องลูกจาน
บอกอีจังว่านวิทย์เดือนนี้ป่ากับค่อยมันสีดำเหิมหู แดงสลานอยู่ แต่ละทงแต่ละทง
แดงเลยเด้อยู่ในอัน ทางเขาพนักพวง
มันสู
ล้างอันล้างสวนบ่องเขาชมนั่นเด้
ไม่ใช่เราถูก
นี่ทางแยกบ่
ทำเนี่ยเจอ
ทางแยกทางโค้งนะเขาเขาบ้าน
แยกได้
สามแยกขึ้นนะครับเหมือนแยกหนึ่งกับเขาในบ้านแยกหนึ่งกับลงในน้องคือ วงสี วงสียายดำ
อืมอืม
ตรงข้ามวงสียายดำ
จักบ่เห็น
มันจะเป็นป้าซิวโฮกนะฮะทางล่างมันแดง มันเก็บอย่าง
อืม
ผมไม่สังเกตมา
อืม
อืม
เมื่อเธอเธอจะเอาอันแดงๆมา ถามลูกมีบ่
ยังบ่ได้ถามเลย ไปจากเท่าไหร่
ชอบหนึ่งมาลง
โลสามสิบบาท
อะ
ได้แล้วบ่รู้
เป็นโล
โลเท่าไหร่ก็
เขาก็ขายเป็นโลหรือว่าโลสู
โลเท่าไหร่
บ่รู้
พระเจ้าว่าโลสิบบาท
ยังบ่รู้ยังบ่ทันได้ถาม มันจะมาปล่อยสรุปคือ
เอ้ามันมีป่าดิ
บ่ได้ป่าพี่น้องพี่เปิ้ลว่าสิเปิ้ลสิปล่อยป่าเฮ็ดอย่างกระซังอย่างดี
มันบ่ได้
สร้างสร้างมาหลาย
อืม
อย่างเงี้ยเอามาเพิ่นเพิ่นสิจะโตเพิ่นเพิ่นสิมาส่งอ่ะ
ห้า
สามสิบหรือห้าสิบ
ห้าสิบจุด จากที่มา มึงแบบน้ำกูหน่อยดิ
เนาะเหมือนว่า
บ่อะไรลูกเอาสิบทงมึงเอาสี่สิบ
อืม
อืม
มึงน้องใหญ่เหอะ
น้องอยากจะไปมาตีเดินไปนอนเผา เขาแบบนอนเผายังว่า
มึงก็เห็ดตุกนอนเผาตี
บอกละ
สี่สิบต่อสี่พันล่ะ ปฏิบัติได้ปล่อยป่าขโมยกิน
น้ำ
เจ้าของไปลงไปกิน เป็นเหรอเจียวเข้มเข้ม
แย่มันกระเทียมประมาณนั้นสิ
เขาบอกให้เจ้าจีนะเจ้าจี นั่นเอง ไม่ต้องตื่นนั่งกินข้าวเผา
อืม
เอาลงมานั่ง
เอาบริษัทใหญ่ครับแต่พอเก็บ
เนี่ย
พักนะ
อืมกับมันบ้านแล้วก็กิน อยากเอาลงนะ
อืม
เอามาจากไหน
มา
ก็ได้กิน
มา ไม่ต้องห่อหัวแล้วมันอ่อนๆจะอร่อย
นี่มันเป็นทอดนะ
น้ำก็อยู่ที่เย็นไปแล้วมาครับ
หลัง
จอกกูได้มั้ง
เป็นงานกับเก่า
อืมอืม ก็ไม่รู้จะกินอะไรเนาะแต่ละวัน
ไอ้จังไรจังหมักตูดมัน เอ้ามันกุย
กูแล้วเขาไม่ได้เอานะออก
อันนี้ก็ไม่เจียกินกินแต่เขาแบบมัก
บอกมันกลยากอย่างบงแซ่กลน้อยแซ่
เดี๋ยวเราจะตัดกินนะแล้วก็ในนั้นก็จะให้หลานด้วย เยอะไหมอ่ะ เอาเยอะไหม จะตัดก้อนใหญ่ไง
เอาสับเปียกหนึ่งนะ
อืมเค้กวันเกิดคุณยายเอาสักนี้นะ พอไหม
บายมันใหญ่เกิน มันใหญ่เกินไป
ว้าว เออมันก็ได้
บ่วงไปแล้วนะคือว่า
เอาลงมา อืม อ่ากิน
เค้กของเรียนกินน้องมา
เค้กกลางเว้นนะทุกคน
เช้า
ลงให้หลาน
มาเดี๋ยวจะ ยังโจ๊กอยู่บ้านเดี๋ยวเขาจะแรงมาเลยเนาะ
เป็นไง ข้างในมันนุ่มไหม
มันเป็นสำเร็จรูปมาบ่
อะไร
มะพร้าวเนี่ย
อืม ซื้อเป็นหมาก
เอามาเฮ็ดเอง
ซื้อเป็นหมากมาเลยจ้ะจ้า
อืม นั่นบอก
อืม มะพร้าวกะทิ
ฮะ
ตัวเป็นยุ่ยๆฮันเด้
แม่นสิ
อืม
มันกึบกึบกึบจ้ะ
กรึบๆแล้วเฮ้ย มันใส่วุ้นใส่อีหยังบ่จักบ่รู้กับมัน
อืม
อันนี้มะพร้าวอ่อนเนาะ กับมะพร้าวกะทิเด้พี่น้อง หน่วยละ เท่าไหร่วะ ร้อยเก้าสิบร้อยเจ็ดสิบบาทนะ
อืม เฉพาะมันจังแพง มันบอกว่าขายน้ำตาลมะพร้าวนะแพงนะ แต่มันแสบมั้ย มันขึ้นหนึ่งกระใส่มะพร้าวมันขึ้นหนึ่งไปใส่มัน
จ้ะ
ในความคิดแต่มะพร้าว
เอ้า ยังไม่แสบเลย ฉันไม่ได้อยากครีมมันเนาะ แซ่บกว่าครีมมัน
แซ่บแต่ว่าเอ้ย
อืม
มันจะกิน มันแบบ
ไม่กินแต่นี่
มานำ
จ้าไปลองมากินกับตามคนจ้า
เอาเกิดกับเว้นเนาะ แต่เช้าเลยค่ะ
ฉลองยังหลายกระโดด
แต่เช้าเลยค่ะกลางเว้นค่ะ
เกิดกลางเว้นก็มีเฮ้ย เกิดแต่กลางคืนลายอืม เนาะพี่น้อง ไปแล้วทุกคนคลิปหนึ่งก็ได้บ๊ายบายเด้อเดี๋ยวก่อนอื่นก็ขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีซื้อเค้กและกะของขวัญวันเกิดให้บ่าวน้ำ
สบายดีเด้อ
ยายหนึ่งพันของพี่กุ๊กไก่ด้วยหนึ่งพันเนาะ คือก็จะได้ไปซื้อเป็ดมาเลี้ยงไง อืมของที่มันชอบก็คือเป็ด
มีแต่เป็ด
<laughs> เอาก็สั่งมาเยอะดินะ
สั่งมาสี่สิบ
โห
เท่านั้น
ขอนา หัวอาหารได้เฮ้ย
สี่สิบกับพันป่า
อืม
เท่านั้น
ขอนา
นะ
หัวอาหารได้เฮ้ย
สิบสองกับสี่พันแปด
เออเออนั่นนะ นะเฮ้ย <laughs>